รายการ UNSEEN ASEAN เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
แล้วฉันจะพาเธอออกไปด้วยกัน ให้ได้รู้ได้พบได้เจอ เรื่องราวดีๆอีกฟากฟ้ายังมีมากมาย แล้วฉันจะพาเธอไปกอดสายลม ให้เธอหนีไปจากความวุ่นวาย ไม่ต้องคิดอะไรจับมือฉันแล้วไปด้วยกัน
สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการ UNSEEN ASEAN ครับผมและวันนี้นะครับผมอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ผ้ามหาวิทยาลัยนเรศวรครับผมและผมก็ยังอยู่กับอาจารย์วศินอีกเช่นเคยครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
วันนี้อยากจะให้อาจารย์เล่าถึงประวัติที่มาที่ไปของชาวไทยทรงดำหน่อยครับ
อย่างนี้นะครับการอพยพตั้งถิ่นฐานของไทยทรงดำเนี่ยอพยพมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สามเข้ามาอยู่บริเวณพื้นที่ใหญ่ที่สุดก็คือบริเวณเพชรบุรีแล้วก็มีการเคลื่อนย้ายอพยพเมื่อพื้นที่ทำนาทำมาหากินมันอัตคัดขาดแคลนน้ำท่วมพืชพันธุ์ธัญญาหารไม่อุดมสมบูรณ์ก็มีการเคลื่อนย้ายคนขึ้นมาเรื่อยๆจากเพชรบุรีขึ้นมาที่นครสวรรค์นะครับอยู่บ้านหัวถนนแล้วก็เข้ามาที่จังหวัดพิจิตรแล้วก็เข้ามาสู่บริเวณที่เรียกว่าจังหวัดพิษณุโลกปลายทางของกลุ่มไทยทรงดำที่เข้ามาเนี่ยอยู่ในเขตที่เรียกว่าบางละกำจังหวัดพิษณุโลกนะครับบ้านวังพิกุลอำเภอวังทองแล้วก็บางส่วนก็เข้าไปในอำเภอกงไกรลาศจังหวัดสุโขทัยอันนี้คือเส้นทางการอพยพเข้ามาของกลุ่มไทยทรงดำในประเทศไทย
อาจารย์ครับแล้วหลังจากที่ได้อพยพมาตั้งถิ่นฐานแล้วนะครับเขามีวิถีชีวิตหรือวัฒนธรรมยังไงบ้างครับผม
ในช่วงแรกๆเนี่ยลักษณะบ้านเรือนก็เป็นลักษณะไทยทรงธรรมดั้งเดิมก็คือมีการทำหลังคาสูงลงลงมาหลังคาลงมาข้างล่างที่คล้ายๆกับเป็นเรือนหลังเต่านะฮะแล้วก็มีความเชื่อประเพณีต่างๆยังดำรงวิถีชีวิตดั้งเดิมเช่น ประเพณีเสนเรือนนะครับการที่ประเพณีของการรักษาการเจ็บป่วยประเพณีของการเกิดคนไทยทรงดำจะรักษาประเพณีดั้งเดิมไว้นะครับแต่เราเห็นเป็นเสื้อผ้าสีดำเนี่ยนั่นนี่คือลักษณะของการเมื่ออยู่กันปกตินะฮะแต่ถ้าเกิดเวลาหลังเสียชีวิตไปแล้วก็จะเอาส่วนที่เป็นข้างในที่เป็นสีแดงออกมาโชว์นะครับลักษณะที่เราเห็นในห้องพิพิธภัณฑ์ที่เราจัดแสดงเนี่ยก็ลักษณะของไทยทรงดำที่อยู่ในจังหวัดพิษณุโลกนะความหลากหลายของเสื้อผ้าตรงนี้เองก็เปลี่ยนรูปแบบไปตามสภาพวิถีชีวิตในในสังคมนะฮะแต่สิ่งที่ดำรงไว้เรารู้เลยวิถีชีวิตไทยทรงดำมีความน่าสนใจอย่างไรทุกอย่างถูกกำหนดด้วยเสื้อผ้าหน้าผมการแต่งกายนอกจากนั้นจากการวิจัยการศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับเรื่องของ การอพยพของไทยไทยทรงดำเหล่านี้เนี่ยเราจะสามารถพัฒนาเข้าไปสู่การจัดการเส้นทางการท่องเที่ยวในประเทศกลุ่มอาเซียน สิ่งที่น่าสนใจมากคือในจากบทสวดต่างๆเนี่ยนะครับเราเห็นการอพยพของเส้นทางของคนไทยทรงดำเราจะเข้าไปศึกษาว่าเส้นทางไทยทรงดำเหล่านี้เนี่ยเป็นอย่างไรจุดเริ่มต้นของการศึกษาเส้นทางอาเซียนตรงนี้นี่เองเนี่ยนะครับก็คือบ้านไทยทรงดำจังหวัดพิษณุโลก
โอ้โหอาจารย์ครับฟังอาจารย์เล่ามาสักขนาดนี้ผมอยากเห็นของจริงแล้วครับผมอย่างนี้ผมไปดูได้ที่ไหนบ้างครับ
ครับในจังหวัดพิษณุโลกนี่มีพระธรรมไทยทรงดำคือหมู่บ้านบางละกำจังหวัดพิษณุโลกครับผม
โอ้โหคุณผู้ชมอยากไปดูของจริงกับผมแล้วใช่ไหมครับวันนี้ต้องขอตัวลาอาจารย์ไปก่อนแล้วขอบคุณอาจารย์มากๆครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ และตอนนี้ผมก็อยู่ที่วัดดอนอภัยแล้วครับคุณผู้ชมหลังจากที่อาจารย์วศินแนะนำผมมาที่นี่และเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมเข้าไปรู้จักกับป้าดอกรักนะครับผู้ที่จะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับชาวไทยดำในวันนี้ครับผม สวัสดีครับคุณป้าดอกรัก
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมครับและนี่ก็คือคุณป้าดอกรักนะครับคุณป้าแนะนำตัวคุณผู้ชมหน่อยครับผม
ค่ะดิฉันชื่อดอกรักวันทัศน์นะคะเป็น คนที่ที่อนุรักษ์วัฒนธรรมของไทยดำตำบลบ่อทอง
ครับผม
นะคะ วันนี้ก็จะเราจะดูบ้านไทยทรงดำกัน
ก็คือข้างหลังผมตรงนี้ใช่ไหมครับผม
ค่ะคือคือคือบ้านหลังนี้ค่ะที่จำลองเขาไว้เพราะว่าคนในหมู่บ้านเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาไม่ไม่นั้นกันแล้วแต่อันนี้คือทำไว้ให้คนรุ่นหลังได้รู้ว่าเมื่อก่อน
อืม อยู่กันยังไง
อยู่กันยังไงว่าเป็นบ้านสภาพเป็นยังไงหลังคาบ้านเนี่ยที่เขาทำให้คุมลงมาเนี่ยจะได้คุ้มแดดคุ้มฝนทีนี้จะเป็นใต้ถุนสูงเพราะว่าใต้ถุนเนี่ยเราจะเอาไว้ใส่ของ
งั้นเรามาดูใกล้ๆเลยดีกว่าครับ
อ่าอันนี้คือมันเป็นสีฝัดฝัดข้าวที่เราข้าวที่เราจะทำจากนาคือฝัดเอาแกลบมันออกนะคะ
อืม แยกข้าวดีออกมา
อ่าจะเล่าประวัติไทยทรงดำให้ฟังนะว่าความเป็นมานี่มันเป็นยังไงที่ว่าเขาเอาเขาควายเนี่ยขึ้นไปเชิดชูไว้บนหลังคาบ้านเขาก็ทำไว้เป็นสัญลักษณ์คือเขานับถือที่มีควายเนี่ยที่ทำให้เราได้ท้องอิ่มคือทำข้าวให้เรากินเขาก็เลยทำสัญลักษณ์เอาเขาควายเนี่ยไปไว้บน
บนหลังคา
บนหลังคาทีนี้เขาบอกว่าแถนเนี่ย
แถนคืออะไรครับ
แถนเนี่ยคือเขาบอกว่าเหมือนกับเป็นเทวดาโลกมนุษย์เนี่ยไม่มีคนเขาก็เลยให้คนลงมาห้าคนทีนี้พอลงมาแล้วคนน่ะเขาบอกว่าจะไปอยู่ยังไงจะทำอะไรกินก็เลยให้ควายลงมาแล้วก็มาทำมาหากินอะไรอย่างนี้นะเขาก็เลย
อืมก็คือนั่นคือจุดกำเนิด
อ่าจุดกำเนิดเขาเลยนับถือควายเครื่องมือที่ทำไร่ทำนาอันนี้ก็เป็นเกวียนถ้าไปไหนก็จะใช้เกวียนอันนี้แล้วก็ใช้ควายเทียมแล้วก็ใช้ไถไถนาอันนี้ของไทยดำเขาก็เอามาไว้ให้เด็กรุ่นหลังได้ได้รู้ได้เรียนรู้กันทีนี้เดี๋ยวเราขึ้นไป
อ่า อืม
ดูบนเรือนกัน
โอเคครับผม
เนาะ
แล้วฉันจะพาเธอออกไปด้วยกัน ให้ได้รู้ได้พบได้เจอ
โอ
ไป
้
ขึ้นมาดูบนบ้านกันอันนี้
อืม
อันนี้ก็คือเป็นการละเล่นเนี่ยการเล่นฟ้อนรำอ่ะเล่นเล่นในเขาเรียกมะกร
เล่นยังไงครับ
เหมือนเล่นลูกช่วงอ่ะโยนกันอ่ะ
ลูกช่วง
อ่าโยนให้ผู้หญิงผู้ชายแบบช่วงสงกรานต์เขาจะมีการละเล่นกันเขาก็จะเอาลูกช่วงนี้ไปโยนที่หนุ่มสาวเขามาเที่ยวกันอะไรอย่างเงี้ย
อืมข้างบนนี้คืออะไรครับ
อ๋อ อันนี้ อันนี้มันเป็นขมุกอ่ะขมุกเมื่อก่อนนี้นะ
ขมุกคือ
คนไม่มีตู้ไม่ไม่มีตู้คนที่แต่งงานอ่ะจะต้องมีขมุกสองใบคือเขาใส่เสื้อผ้าอันเนี้ย เอาไว้ใส่เสื้อผ้าที่มีสองใบเพราะอะไรอันนึงใส่เสื้อผ้าตัวเองอันนึงใส่เสื้อผ้าของสามี
อืม ทำไมผมไม่เห็นเรือนเนี่ยแบ่งเป็นห้องห้องเลยครับ
อ๋อ
คือจะเป็นห้องใหญ่ห้องเดียว
เรือนของไทยดำเมื่อก่อนเนี้ยเขาจะแบบว่าจะนอนแบบยาวกันไปเลยอ่ะ
แล้วอย่างส่วนของข้างหลังนี้ไว้ทำอะไรครับ
ข้างหลังนี้เอาไว้ทำครัวเขาบอกว่า <laughs> คนไทยดำเนี่ยเขาจะมีภาษา วัฒนธรรม
อืม
ตัวหนังสือเขียนแล้วก็มีอะไรเป็นของเขาเองทั้งหมดเลย
อ๋อแปลว่าชาวไทยดำนี้มีภาษาเป็นของตัวเองด้วย
ใช่
งี้สอนผมคำหนึ่งได้ไหมครับ
ตั้งแต่ ได้
เอาคำว่าอะไรดี
อ่ะอ่ะถามมา
สวัสดีครับ
อ๋อ สวัสดีครับใช่ไหมก็เหมือนภาษาลาวของประเทศลาว
อื ม
สบายดี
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 อ๋อใช้ภาษาใช้เหมือนกันคล้ายกัน
เหมือนกัน
ก็ยังสืบสานมาถึงปัจจุบันนะครับผม
ปะ อืมทุกทุกทุกวันนี้ยังพูดอยู่ยังป้าอยู่ยังป้าอยู่
ทุกวันนี้ ยังปลาอยู่พูดพูดอยู่คุณผู้ชมครับแล้วเราก็ได้รู้เรื่องราวเกี่ยวกับเรือนของชาวไทยดำแล้วก็การใช้ชีวิตวิถีชีวิตสมัยก่อนแล้ว
อ่า อ่า
ทีนี้ผมอยากรู้เรื่องผ้ามากเลยครับผม
อ่า
ว่ามีเอกลักษณ์ต่างจากที่อื่นยังไงบ้างครับ
อ๋อ ของเอกลักษณ์ของเสื้อผ้าของไทยดำนะคะเมื่อก่อนเนี้ยเขาจะไม่มีเลยเนี่ยสิ่งที่เป็นลายเป็นอะไรใส่อย่างนี้ไม่มีจะใส่สีดำอย่างเดียวแต่ผู้หญิงจะมีที่ว่าปักดอกพระเปียวเนี่ยคือนี้ลงไปใส่แต่เดี๋ยวนี้ที่แปรรูปของผ้า
อืม
อนุรักษ์เสื้อผ้าไทยไทยดำเดี๋ยวนี้ ก็เลยต้องประยุกต์ เอาลายแบบขอกูดลงมาใส่มาทำแล้วก็นี่ลายดอกมะลิใส่เราก็เอามาปรับปรุงเพื่อว่าให้มันสวยงามขึ้นเพราะว่าคนเดี๋ยวนี้ต้องการความสวยงามเขาเรียกร้องก็ต้องทำให้เขา
อืม น่า เป็นยุคปัจจุบันขึ้นอ่าอย่างนี้เขาทอกันที่นี่เลยใช่ไหมครับ
ค่ะเป็นปัจจุบันขึ้น ค่ะทอกันที่นี่เลยทอกันที่กลุ่มที่ที่หมู่สองบ่อทองเลย
โอ้ อยากเห็นแล้วไปดูได้ไหมครับ
ค่ะงั้นก็
ไปกันเลยเป็นภาษาไทยดำ
อ๋อ
ว่า
อ่าเจนก็ไปกันเลยไปเบิ่งไงอันพ่อพากันอ่าไปเบิ่งกลุ่มพ่อพากัน
ไปเบิ่งกันเลย ไปเบิ่งกันเลย
ค่ะตอนนี้ก็มาถึงบ้านป้าเฮียงแล้วนะคะเป็นกลุ่มทอผ้า
ครับผม
เป็นกลุ่มทอผ้าของตำบลบ่อทองหมู่สองนะคะ
อืมครับ
ที่เราได้เริ่มทำทอผ้าขึ้นมานี้ก็โดยที่ทางผู้ใหญ่บ้านนะคะหมู่สองคือผู้ใหญ่ทันสิงห์ลอได้ เอาเงินของ เอส เอ็ม แอล สองแสนห้า เอามาสนับสนุนกลุ่มมาซื้อกี่ซื้อได้แล้วก็จ้างครูมาสอนทอผ้า
อ่าครับ อืม
มาสอนทอผ้ากันทีนี้ก็ กลุ่มคนที่ทอก็ทอไปแล้วก็ ดิฉันก็เป็นคนที่แปรรูป
แปรรูปตัดเสื้อ
อ่าตัดเสื้อ
เนี่ย ตัดเองหมด
อืม
อ่าคือตัดเอง
ตัดเองใส่เอง
แล้วก็เราเราไม่ได้ เลี้ยงหมอนเลี้ยงไหมแต่เราซื้อไหมประดิษฐ์
อืม
อ่าเราซื้อไหมประดิษฐ์มาแล้วก็มาดึงได้แล้วก็มากอแล้วก็มาทอกัน
อ๋อแปลว่าเสื้อผ้าที่ใส่กันแล้วก็ที่ที่ขายวางขายอยู่ก็มาจากที่นี่ทั้งนั้นเลย
ค่ะค่ะค่ะ อ่าจากที่นี่เป็นศูนย์อนุรักษ์วัฒนธรรมของเราเนี่ย
อืมครับ
คือเรา อนุรักษ์เกี่ยวกับเรื่องเสื้อผ้านะคะทีนี้ก็มีการอันนี้ก็เป็นทอผ้าดำ แล้วก็มีทอผ้าขาวม้าแล้วก็ทอเป็นผ้าสิ้นออกมาตามแต่เราจะทำลายไหนออกมา
อ๋อ อืม
อ่า
ซึ่งลายเอกลักษณ์จริงๆก็จะเป็น
ลายเอกลักษณ์จริงๆก็คือเป็นลายพระสิ้นตาลายนี้
พระสิ้นตาก
อ่าพระสิ้นตาของไทยทรงดำเขาจะเรียกพระสิ้นตา
อ๋อครับ
แต่คนไทยเขาจะเรียกพระสิ้นลายแตงโม
แล้วตอนนี้คุณป้าเขากำลังทำอะไรอยู่ครับผม
ทอผ้าค่ะ
ทอผ้าครับขอเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ
ค่ะ อันนี้กี่กระตกค่ะนี่ดึงกระตกแล้วก็นี่ไอ้กระสวยนี่ก็ดึงเข้าไปค่ะกระสวยก็ดึงเข้าไปแล้วก็เราก็กระตก
อืม กระสวย อ๋อ แล้วอย่างทอวันหนึ่งได้ความยาวเท่าไหร่ครับผม
สองเมตร
สองเมตรต่อวัน
ต่อวัน ค่ะ
อืม
ค่ะ
ผ้าถุงของไทยทรงดำเนี่ยมันจะไม่เหมือนผ้าถุงของคนไทยธรรมดา
ครับต่างกันยังไงครับ
เพราะว่า
อ่าเนี่ยตีนตีนเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ผ้าถุงเนี่ย นี่มันจะมีตีน
ตีน
นะ
อันนี้มันมี
อืม
อันนี้เขาจะมี
ตีน
เหมือนมีตีนเป็ด
ตีน มี
ค่ะค่ะ
เป็ดปิด
อ่าแล้วก็อันนี้เขาเรียกตัวแล้วก็จะมีหัว มีหัวเขาจะต่อทางหัวนี่นี่นี่ต่อหัว
อืมต่อหัว เออ
เหมือนคนน่ะเขาเปรียบเหมือนคนน่ะ
คุณป้าครับแล้วนอกจากชาวไทยทรงดำที่ทอผ้าแล้วนะครับยังมี อาชีพอื่นอีกไหมครับที่ที่ทำอยู่
ก็
อาชีพจักสาน
ก็มีจักสานเพราะว่าพื้นฐานของไทยทรงดำเนี่ยจะ ทำของใช้เอง
เออ
เดี๋ยวเราก็จะไปดูกันว่าการจักสานนี่มีอะไรบ้างเนาะ
อ๋อ ดีเลยครับผมเราไปกันเลยดีกว่า
อ่า
ค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
คือบ้านบ่อทองของเราหมู่สองนะคะมีลุงชูชัยเนี่ยที่เขาทำ จักสานเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของจักสานทุกอย่าง
สวัสดีคุณลุงชูชัยครับสวัสดีครับผมคุณลุงกำลังทำอะไรอยู่ครับ
กำลังทำซุปไก่อยู่ครับ
สุ่มไก่นะฮะโหนี่ขึ้นนานไหมครับกว่าจะได้
ก็ไม่นานเท่าไหร่ครับ
วันหนึ่งทำได้กี่อันนะครับ
วันหนึ่งก็ได้ประมาณ สามัญครับ
สามอันเลยคุณลุงฝึกนานไหมครับตอนเริ่มทำใหม่ๆ
ตอนนั้นใหม่ๆก็ฝึกมาเป็นสองปีสองปีแล้วครับฝึกมาเรื่อยๆ
โอ้
พัฒนาฝีมือมาเรื่อยๆ
คุณป้าครับแล้วผลิตภัณฑ์ที่ทำจากจากสารเนี่ยครับอะไรขายดีสุดครับผม
อ๋อที่จักสานเนี่ยเหรอคะก็เห็นว่ามีสุ่มไก่เนี่ยค่ะที่ขายดีที่สุดทำออ้กไม่ทันเลยค่ะ
ครับ โอ ทำไม่ทันเลยอ๋ออย่าง
อ่าทำออกเท่าไรขายหมดเลย
ที่คุณลุงทำอยู่นี่ก็มีคนรอซื้ออยู่แล้ว
รอแล้วรอแล้วคือเขาจอง
<laughs> ไม่น่าผมไม่ ผมไม่เห็นสุ่มไก่แบบวางโชว์เลย
อ่าคือทำออกไม่ทันเลยค่ะ
อันนี้ก็เป็นการเหลาตอกใช่ไหมครับ
อ่านอกจากนี้เราก็จะ ไปดูอีกงานหนึ่งเนาะเพราะว่าประเพณีของไทยทรงดำจะมีอีกงานหนึ่งคือเป็นการเสนเรือนเนี่ยข้างบ้านเนี่ย
ครับ เขาเริ่มยังครับคุณป้า
อ๋อตอนนี้ก็
กำลังจะเริ่มเลย
กำลังจะเริ่มแล้ว
อ่ะงั้นเราไปกันดีกว่าครับ
ค่ะ
แล้วฉันจะพาเธอออกไปด้วยกัน ให้ได้รู้ได้พบ
คุณป้าดอกรักครับตอนนี้เราอยู่กันที่พิธีอะไรครับผม
อ๋อพิธีเสนเรือนนะคะของ
พิธีเสนเรือน
ของไทยดำของไทยดำหรือไทยทรงดำ
อ๋อ
นะคะทีนี้แบบว่าของไทยทรงดำเนี่ยคือเขาจะมีการเลี้ยงผีนะคะเลี้ยงผีนี่คือเป็นผีของคือบรรพบุรุษที่ตายแล้วเขาจะเอามาขึ้นเรือนแล้วก็สามปีเนี่ยเขาจะเสนหนึ่งครั้งเพื่อให้บรรพบุรุษเนี่ยได้กิน
ครับผม ครับ อ๋อ ครับผม
ลูกหลานจะ
ของเส้นไหว้
เออเส้นไหว้นี่แหละแล้วก็เขาจะมีหมอเสนมาคือ
อ๋อ
ลุงคนนี้
สวัสดีครับ
อ่าอันนี้แล้วก็เขาจะจัดแกงหน่อไม้ใส่ไก่อะมาแล้วก็เขาก็จะคีบอหมูมี
อ๋อ
เนี่ยคีบลงป่องเนี่ย
หมู เอออ่าเนี่ยเขาก็จะ
อ๋อ
ก็จะเรียกบรรพบุรุษมา
คีบลงไปเรียกทีละคน
ททำไมถึงต้องเป็นแกงหน่อไม้ใส่ไก่ครับมีที่มาไหมครับ
ก็คือ แบบว่าเมื่อก่อนนี้
มันหาง่าย
ที่อยู่ที่อยู่สิบสองปันนาสิบสองจูไทยเนี่ยที่เมืองแถนนี่นะ
หาง่าย ครับผม
ต้นไผ่เนี่ยจะเป็นหลัก
อืม
จะเป็นหลักเลยแล้วก็หน่อไม้เนี่ยก็คือกินเป็นหลักแล้วก็การทำอะไรเนี่ยก็จะมีหน่อไม้เป็นหลักมีต้นกล้วยคือแกงหยวกกล้วย
แกงหยวกกล้วย
แล้วจะมีแกงบอนอะไรอย่างนี้ของที่หาได้เมื่อก่อนนี้เขาจะไม่ซื้อ
อ่า อ๋อ
ของอะไรที่หาได้เนี่ยเขาก็จะมาแกง
ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่เปลี่ยนแปลงยังเป็นแกงพวกนี้อยู่
ไม่เปลี่ยนแปลงแล้วก็การที่ทำอะไรเนี่ย
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
มัน
นึกถึงบรรพบุรุษเนี่ยก็ต้องเอาแกงไก่กับหน่อไม้เนี่ยเป็นหลัก
เสร็จ
ประเพณีของไทยดำนี้นะพ่อแม่ของเราเนี่ยถ้าเกิดตายเนี่ยเราจะต้องเอาขึ้นมาอยู่บ้าน
ต้องทุกคนเลยบรรพบุรุษทุกคนเลยหรือเปล่าครับ
ที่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 ตาย
เฉพาะผู้ชาย
เฉพาะผู้ชายด้วย
เฉพาะผู้ชาย
อืม
ตอนนี้จะเป็นพิธี
แล้วแล้วมึงว่าที่
ยกพานเสนนะคะ
พอยกเออ
เออ
เออ
อ่านี่เขาจะถามว่ายกแค่นี้ดีไหม
ยังไม่ดีหลายกายเมื่อเหนือเมื่อหน่อยนึงมั้ง
อ่าหมอบอกว่ายังไม่ดีเท่าไหร่อ้าว
เอ้ยบอกฟิวเลย
อ้าว
แค่นี้
อ่าอ้าวยกแค่นี้ดีหรือยังหมอ
แค่นี้ก็ยังไม่ดีหลายเด้อเสือวันก็เริ่มกับยกกายมาเมื่อเหนื่อยหน่อยมา
อ้าวหมอบอกว่าอันนี้ก็ดีแล้วแต่ยังไม่ดีเท่าไหร่
ว่าดู
อ้าว อ่าอ่าอันนี้ยกครั้งที่สามอ้าวหมอบอกว่าอันนี้ดีแล้วเออทำอันนี้ดีแล้วอ่า อ่า
เออเอาละพอครับ
ถ้าถ้ายกสูงขนาดนี้คือดีแล้วถ้าหากว่าทำให้แล้วเนี่ยจะจะทำมาหากินขึ้นแล้วก็คนที่อยู่นี้จะปกปักรักษาคือจะ
ไปไปเสร็จแล้ว
อยู่ดีกินดียกพันเสนเสร็จแล้วก็ จะเริ่มพิธีหาข้าวให้หมอกินก่อน
ตรงนี้ก็ หมอเขาก็จะทำพิธีเสนเรือนนะครับ
อ่า
เออที่มีหม้อยาวตั้งจีไฟมีจวงใหญ่สาวตั้งกลางเฮือนถ้วยหงหมอร้องถ้วยสาเล็ดสะตองหมอพรลำใดกินก้อนจังกอยกินได้กายเพื่อนปัง
เขาบอกว่า กินข้าวอ่ะถ้าหากว่า
จางจาลือเส้นปอนจือตา
กลืนไม่ลงอ่ะติดคออ่ะคือเขาพูดถึงว่า
งต่างเมื่อ ลงอายุยืนนอนยืน
เจ้าเสื้อเนี่ยคือคนเจ้าของที่จะเส
กินเยอะแก่นจีแก่นน้ำ
เจ้าของจริง
เรือนเนี่ย
ถ้วยหงหมอร้องถ้วยสาเล็ดสะตองหมอพรลำ
คือเขาจะต้องเลี้ยงหมูเลี้ยงอะไร
อ๋อ
ใดกินก้อนจังกอยกินได้
ให้ทำอะไรไว้ต่อมีอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะ
กายเพื่อนปางจางจาลือเส้นปอนจือตา
ทำคือ เขาจะพูดไปให้ให้ให้ผีได้รู้
ง
เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับเรื่องราวที่ผมนำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณป้าดอกรักมากๆครับขอบคุณครับ
ค่ะ
แต่รายการ Unseen ASEAN ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับผมจะพาไปชมกิจกรรมที่ยิ่งใหญ่ส่งท้ายปีกับกิจกรรม Bike for Dad ครับผม
ครับวันนี้นะครับเเราชาวจังหวัดสระบุรีทุกภาคส่วนนะครับ รู้สึก มีความภาคภูมิใจนะครับที่ได้มีโอกาสได้ ถวายความจงรักภักดีแด่พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวโดยการแสดงออกจากการทำความดีถวายในหลวงจากการปั่นเพื่อพ่อนะครับ
และตอนนี้นะครับผมก็พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่งานแล้วครับผมตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดสระบุรีครับถ้าพร้อมแล้วไปปั่นกับผมเลยครับ
การเดินทางด้วยกันมันเพิ่มมันเติมเรื่องราวในความสัมพันธ์ คืนและวันเปลี่ยนผันยิ่งทำให้เรายิ่งรักกันมากมาย เพราะโลกนี้ช่างกว้างใหญ่ และรักของเราก็ใหญ่ สุขเพียงใดที่เธอกับฉันฝ่าฟันทุกเส้นทาง
ฉันกับเธอกับเธอบวกรวมหัวใจแบ่งปัน วิ่งต่อกันราวกับนกที่พกบินบินเพื่อฝ่าลมและฝ่าฝนอยู่บนฟ้า
ปั่นปั่นจักรยานไป ปั่นปั่นจักรยานกัน ทางจะใกล้หรือไกลไม่สำคัญ มันอยู่ที่หัวใจ ปั่นปั่นจักรยานไป ปั่นปั่นจักรยานกัน ปั่นด้วยใจที่แสนชื่นบานให้โลกสวยสวยงามวิ่งผ่านความรักเรา
และตอนนี้ผมก็พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่วัดพระพุทธฉายนะครับผมและข้างหลังผมนี้เขาจะมีการแปลขบวนอักษรด้วยครับจะมีความงดงามขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยครับ
มองขึ้นมาอีกมากมายเพราะรักในทางกว้างไกลเพราะรักในโลกกว้างใหญ่
วันนี้สุดยอด Bike for Dad สระบุรี
Together to share and to ride like those birds who fly against the wind and the storm in the sky. Ride a bike, hey, let's go. Ride a bike, hey, let's ride. No matter how near or far, just come with your heart. Ride a bike, hey, let's go. Ride a bike, hey, let's ride. Let's unite our hearts and they make the world a better place with our love.
踩着脚踏车，我踩着脚踏车，
不管路途有多遥远，冲向那蓝天。
踩着脚踏车，我踩着脚踏车，
不管是多么的遥远，让你和我的爱。
และตอนนี้ผมก็พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่อีกหนึ่งจุดกิจกรรมนะครับผมนั่นก็คือกิจกรรมปลูกต้นไม้กับปล่อยปลาครับผมเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปทำกิจกรรมกันครับ
หนทางข้างหน้าที่เราเห็นเป็นธรรมดาที่ปัญหาขวางกันชีวิตต้องฝ่าฟันอุปสรรค
และตอนนี้ผมก็ปั่นครบแล้วนะครับผม ยี่สิบเก้า กิโลเมตรด้วยกันกับกิจกรรม Bike for Dad ปั่นเพื่อพ่อครับ ระหว่างทางนะครับก็มีกิจกรรมที่ทางจังหวัดนะครับจัดเตรียมขึ้นให้ประชาชนที่มาปั่นนะครับได้ร่วมทำกิจกรรมร่วมกันแล้วก็ได้ทำบุญร่วมกันได้สักการะร่วมกันนะครับผมระหว่างทางก็พบกับความประทับใจมากมายทั้งความเป็นพี่เป็นน้องการช่วยเหลือกันแล้วก็รถปฐมพยาบาลที่มีตลอดเส้นทางเลยนะครับวันนี้ก็ประทับใจมากๆเลยครับ สำหรับวันนี้รายการ Unseen ASEAN ก็ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสำหรับในปีใหม่นี้ก็ขอให้คุณผู้ชมมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง แล้วก็โชคดีตลอดทั้งปีนะครับผมแล้วพบกันใหม่ปีหน้าครับ สวัสดีครับ Happy New Year เย้
แล้วฉันจะพาเธอออกไปด้วยกัน ให้ได้รู้ได้พบได้เจอ เรื่องราวดีๆอีกฟากฟ้ายังมีมากมาย แล้วฉันจะพาเธอไปกอดสายลม ให้เธอหนีไปจากความวุ่นวาย ไม่ต้องคิดอะไรจับมือฉันแล้วไปด้วยกัน